สวัสดีครับ พี่น้องสุผู้สุคนครับ มื้อนี้บ่าวตึงกับมีงัวมาฝาก คือเก่าคือเดิมครับ เป็นงัวท้องครับ ท้องเจ็ดเดือน นิดๆครับเจ็ดเดือนกว่าก็ว่าได้ครับ เพิ่นสมพอนี่มากครับ แดงอลังการครับ รับประกันท้องครับบ่าวตึงตรวจให้เรียบร้อยแล้วครับ มีใบมีหลอดครบครับ วันที่ผสมครับ ยี่สิบหกเดือนสามกำหนดคลอดสิบหก มกราหกห้าครับ แดงอลังการครับ เป็นงัว ลูกที่สามในท้องครับ ตัวที่สามในท้องครับ ถึงเชื่องครับงัวตัวนี้ครับ เบิ่งครับสัดส่วนเพิ่นครับ ความสูงก็ร้อยสามสิบบวกลบครับ เพศดำครับ เป็นเพศดำ นมกับนมสีเต้าครับ นมสีเต้างามๆครับบ่สันบ่ยาวให้ลูกดีครับตัวนี้ครับ เห็นผลงานแล้วครับ เบิ่งครับ เบิ่งไปนำกันครับ บ่าวตึงเปิดไว้ที่ สี่หมื่นหกพันห้าร้อย บาทครับ สี่หมื่นหกพันห้าร้อย บาทครับ สูงร้อยสามสิบบวกลบครับ สีดีครับงัวตัวนี้ครับ เป็นสี น้ำตาลสุกหรือสีขาวขัวนี่แหละครับ เบิ่งเอาครับพี่น้องครับ คอกก็อยากจืดจักน้อยมันเกียกมาล่างบ่าวตึงล่างให้บ่ออกครับ เบิ่งครับ โครงสร้างดีอยู่ครับงัวตัวนี้ครับเชื่องๆครับ สำหรับงัวท้องตัวนี้ เปิดไว้ที่ สี่หมื่นหกพันห้าร้อย บาทครับ เดี๋ยวสิไปเบิ่งรายละเอียดนำกันครับ เบิ่งเล็บครับ เล็บก็ใช้ได้ครับบ่สั้นบ่ยาวครับ คอขาดีครับ แข้งขาดีครับ เชื่องๆครับตัวนี้ครับน่าเลี้ยงครับ สำหรับงัวท้องตัวนี้ครับ รับประกันท้อง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ สี่หมื่นหกพันห้าร้อย บาทครับ เป็นลูกตัวที่สามในท้องครับ ขาถกขาถอนบ่มีนะครับเด้อ รับประกันขาถกขาถอนครับ บ่าวตึงได้เปลี่ยนเข้าให้ใหม่แล้ว สูงร้อยสามสิบบวกลบครับ น่าเลี้ยงครับงัวตัวนี้ครับ ซื้อไปบ่ผิดหวังดอกครับ สำหรับงัวท้องราคานี้ครับ เบิ่งครับ กินหญ้าดีครับ กินหญ้ากินเฟืองดี เป็นงัวไทยใหญ่ครับ ไทยกลางไทยใหญ่นี่แหละครับ เบิ่งครับสัดส่วนครับรับประกันทองนะครับตัวนี้ครับ บ่าวตึงตรวจทองให้เรียบร้อยครับ สี่หมื่นหกพันห้าร้อยบาทครับ สำหรับงัวทองตัวนี้ครับ เม็ดสีดีโครงสร้างดีครับ ให้ลูกงามตัวนี้ครับลูกตัวที่ ลูกมังหันเพิ่นได้ตัวผู้เด้อครับเด้อ ตัวต่อไปอาจจะเป็นตัวแม่ก็ได้ครับ เอาไปรุ่นเอาครับพี่น้องครับ เอฟ ซี ท่านใดสนใจครับติดต่อบ่าวตึงเข้ามาได้ครับ ด่วนนะครับเด้อ สี่หมื่นหกพันห้าร้อยบาทครับ ไก่ไก่มีรถรับส่งได้ครับ ราคาคุยกันอีกที่หนึ่งครับ รับประกันทุกอย่างครับงวดตัวนี้ครับไม่มีปัญหาครับ ถึงเชื่องครับ สี่หมื่นหกพันห้าร้อยบาทครับ บ้านนาหว้าอำเภอปทุมราชจังหวัดอำนาจเจริญครับ ติดต่อบ่าวตึงเข้ามาได้ครับ เส้นทางกับไฟแดงมาทางกุดข้าวปุ้นครับประมาณห้าร้อยเมตรครับ โทรหาบ่าวตึงได้ครับไปมาหอดมาถึง แต่ว่าส่วนมากคันขี่รถมาเบิ่งละ อาจสิบ่ทันผู้ มัดจำก่อนครับ ส่วนมากครับ เบิ่งรายละเอียดไปก็โทรมัดจำเลยครับ บ่าวตึงก็สิได้นำงัวจัดส่งครับ รับประกันท้องร้อยเปอร์เซ็นต์ครับงัวตัวนี้ครับ ขาโทกขาถอนบ่มีครับ นาซื้อนาเลี้ยงครับงัวตัวนี้ครับซื้อไปบ่ผิดหวังครับ บ่าวตึงเบิ่งให้แล้วครับ เงาหางใหญ่ๆครับ เพศกับเพศดำครับ สีดีครับงัวตัวนี้ครับ เบิ่งครับโครงสร้างครับ ที่สำคัญคือเพิ่น ผสมบามันแดงมาครับ เป็นลูกผสมเทียมครับ มีใบมีหลอดครบครับ รับประกันของแท้ครับ เชื่องอยู่ครับงัวตัวนี้ครับ สนใจติดต่อบ่าวตึงเข้ามาด่วนครับ สี่หมื่นหกพันห้าร้อยบาทครับ สำหรับงัวท้อง สุดท้ายนี้ บ่าวตึงก็ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับเด้อ ขอบคุณ เอฟ ซี ที่ติดตามครับ ผิดพลาดประการใดก็ขออภัย ไว้ณตรงนี้ด้วยนะครับสวัสดีครับ